สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี แชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะค่ะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างเนาะจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้า แนวทางนี้เป็นเพิ่นบอกว่าลุงหวังวิ่งล่างว่าสั่นพี่น้องกลางวันนี้เป็นงวดแรกเนาะยายไพไปพอก็เลยเอามาให้เบิ่งเนาะค่ะลุงหวังวิ่งล่างมาเบิ่งค่ะงวดที่แล้วว่าลุงหวังเพิ่นให้อิหยังมาแต่ว่ายายไพเป็นลงเป็นงวดนี้เป็นงวดแรกเลยบ่มีตัวเทียบเด้อพี่น้องเด้อ เอ่องวดที่แล้วสี่กับห้าเนาะค่ะสี่กับห้ามาอ่ามาสี่เนาะพี่น้องออกหนึ่งสี่งวดนี้ลุงหวังเราบอกว่าแปดกับเก้าตัวใดจะมา พี่น้องมักตัวใดกับพิจารณาแปดกระดับเก้ากระดับแสดงมิฉะนั้นกองฉลากก็มีเลขดับเนาะพี่น้องเนาะมักแปดหรือมักเก้ากะจวดจาดไปโดดเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางเด่นล่างลุงหวังเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งอันนี้เป็นแนวทางอ่าล่างแบบสองโตมาโตแนวทางของแอดแปดแปดเก้าเก้าเนาะพี่น้องเอ่อแอดแปดแปดเก้าเก้ามาเบิ่งค่ะงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเด่นหนึ่งกับสองมาหนึ่งเนาะพี่น้องออกหนึ่งสี่งวดนี้เก้าก็ศูนย์แสดงว่าเก้านี่มาแรงเก่ามาเก่ามาลางแห้งเนาะพี่น้องบางคนก็บอกว่าเก่าดับขาดบ่ติดดับสายแข็งกับจวดได้คือเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือแนวทางของอัน แอดแปดแปดเก้าเก้าเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องคะเป็นแนวทางเด่นล่างชนว่าซั่นพี่น้องเพิ่นชนหนึ่งพะนะพี่น้องเพิ่นบอกว่าหาหนึ่งกับเก้าหนึ่งอัดไปเลยเก้าหนึ่งพี่น้องอยากจะบอกว่าหาติดดับยายไพ่ <laughs> เอาบางหนึ่งบอกว่าเขาจะบ่มีเลขดับเนาะพี่น้องเอามักหากระจวดจัดสองตัวพี่น้องแต่ว่าเพิ่นให้เน้นเก้าหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางล่าง มักกระจวดค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าวิ่งสองตัวล่างว่าสั่นพี่น้องงวดที่แล้วเด่นหนึ่งงวดนี้เด่นเก้าเอาอัดไปเก้ากับเก้าเนาะพี่น้องเนาะ เก้าอีหยังก็ว่าเป็นไปตามสูตรเนาะจ้าแสดงว่าเก้ามาแห้งพี่น้องงวดนี้เก้าอีหยังดีพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเก้าก็เจ้าว่า อันดังที่สุดก็คือเก้าสี่เนาะพี่น้องเนาะดังที่สุดสุดก็คือเก้าสี่เนาะจ้ะเพราะว่าเป็นอายุผู้ว่าโคราชเนาะค่ะนครราชสีมาเนาะพี่น้องเนาะ มักกะว่ากันไปตามสูตรคันบ่มักกะผ่านได้เนาะพี่น้องแต่ว่าอย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อซอยสนับสนุนถือว่าเป็นค่าคู่ยายไพ่เนาะพี่น้องเนาะหาเลขมาให้อย่าข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างแอดทอนเด่นล่างระยะสั้นงวดที่แล้วหนึ่งงวดนี้สองกับเก้าได้พี่น้องมาสองตัวงวดที่แล้วมาหนึ่งตัวเดียวงวดนี้มีมาสองตัวสองกับเก้าว่าสั้นพี่น้องจ้าเอ่อสองกับเก้าตัวใดจะมาว่าสั้น อาจารย์ชนะพลดับอีหยังข้างล่างยายไพ่จำบ่ได้แล้วเด้อพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางแอดการ์ตูนหรือว่าแอดบาลาพรเนาะเด่นล่าง เด่นล่างสองตัวมาโตงวดที่แล้วเด่นสี่กับห้างวดนี้เด่นศูนย์กับหนึ่งเนาะ เด่นศูนย์และหนึ่งว่าสั่นแต่ว่าบางอาจารย์ก็ว่าหนึ่งดับเนาะพี่น้องเอาว่าไปตามสูตรผู้ใดมากระจวดจาดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าฟันร้อยบนตัวเดียวของอาจารย์ยื่นเนาะผู้ใดรอแนวทางอาจารย์ยื่นบนร้อยเดียวแขนแขนว่าสั่นพี่น้อง เพิ่นบอกว่าร้อยบนงวดนี้ศูนย์เด้อว่าสั่นศูนย์อะไรดีว่าสั่นพี่น้องคะศูนย์นี่ยังดีว่าไปตามสูตรเพิ่นขั้นมักกับพิจารณานำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคนข้อหวยเนาะ เอ่อคนข้อหวยบอกว่าวิ่งบนตัวเดียวเออวิ่งล่างตัวเดียวอยู่ที่หกว่าสั่นฟันหกสองพี่น้องมาลุ้นดูว่าจะมาบอว่าสั่นเด่นหกหกสองว่าสั่นพี่น้องเอาชุดเต็มเพิ่นเคียบหน้าจอสำหรับแนวทางคนข้อหวยเนาะ พิจารณานำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะจวดจาดกินเขาแล้ว นม ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าเด่นบนเนาะวิ่งบนตัวเดียวแค้นๆคือสามว่าซั่นพี่น้องอ่าสี่สามแปด สี่สามสอง สี่สามศูนย์อันนี้คือแนวทางสามตัวเพิ่นเนาะสองตัวสามแปด สามสองและสามศูนย์มักสามหยังกระจวดอุ้ยคันติดสามก็เลขวิ่งยายไพ่ได้พี่น้อง ยายไพ่ให้เด่นสามกับสี่ร่องแปดเนาะค่ะ เพราะว่าสามกับสี่บางอาจารย์กระดับเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเด่นกระหลายดับกระหลายเนาะพี่น้องเอาว่าไปตามสูตรขั้นมากับพิจารณานำเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอ่าเด่นชนอยู่ที่แปดล่องหาว่าสั่นอัดหนักๆแปดห้า แปดสี่และแปดสามล่องเก้าหาเก้าอ่าเก้าห้า หกห้าและห้าห้าอาจารย์เกษตรหน้ายาชุดเต็มแคปหน้าจออันนี้คือแนวทางทึ่งเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อแนวทางทึ่งอาจารย์เกษตรหน้ายาหรือว่าหนุ่มราชเทวีเนาะพี่น้องเนาะ มากับพิจารณานำเพิ่นได้โหลดเนาะค่ะแขนแขนไปโหลดเนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้แนวทางเซียนมาตามนัดว่าสั้นเซียนมาตามนัดเพิ่นบอกว่าเด่นตัวเดียวแขนแขนคือสี่ สี่มาได้บนล่างพี่น้องค่ะอ้าวมากระจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องสำหรับแนวทางเซียนมาตามนัดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางนั่นแหละ เอายายไพบ่ได้ตัดออกที่พี่น้อง อ่าเพิ่นบอกว่า แอดโชคเนาะ สี่สิบยังเกี่ยวว่าสันพี่น้องแนวทางล่างอย่างเดียวเนาะสี่สิบยังเกี่ยวว่าสันเอาผู้ใดมักสี่สิบกับพิจารณานำเพิ่นไปเนาะค่ะสำหรับแนวทางของเอ่อน่าจะเป็นแนวทางของแอดโชคเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตำไทยพี่น้องคะตำไทยงวดที่แล้วเขาหนึ่งสี่เนาะมาตามต่อจ้าเด่นงวดนี้อยู่ที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่งและแปดห้าส่วนอ่าแปดสี่กับแปดหกเป็นตัวรองสามตัวอยู่ที่สี่เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดสอง เก้าแปดศูนย์และสี่แปดศูนย์อันนี้คือแนวทางสามตัวเทิงแนวทางตำไทยเนาะพี่น้องผู้ใดมักตำไทยก็แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางตำไทยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางตามล็อกเนาะ เอ่อมาเบิ่งตามล็อกเพิ่นให้มาพี่น้องงวดที่แล้วเด่นล่างตามล็อกเข้าสี่เด้พี่น้องอ่างวดนี้ตามต่อนะจ๊ะเพิ่นมีเก้าสอง เก้าสี่ เก้าสาม เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดสาม ศูนย์สอง ศูนย์สี่และศูนย์สาม สำหรับแนวทางเลขตามล็อกอันนี้คือเด่นล่างเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มักกะพิจารณานำเพิ่นได้เลยตามล็อกเนาะพี่น้องจวดจ้าได้ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นเอามาจับมัดร่วมกันเนาะพี่น้องอ่าเอาแนวทางของอันหลักร้อย คุณแผนนครพนมบ่พี่น้องเอามาจับมัดร่วมกันงวดที่แล้วเขาเก้าเก้าศูนย์เด้อพี่น้องมาตามต่อจากงวดนี้เพิ่นบอกว่าอาเด่นอยู่ที่แปดเนาะชนกันอยู่ที่แปด สองตัวมีแปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองและแปดสาม สามตัวมีอยู่หกคู่เนาะพี่น้องเนาะอ่าเจ็ดแปดแปด เจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดศูนย์ เจ็ดแปดสองและอ่าเจ็ดแปดสี่ว่าซั่นพี่น้องเอ่อเพิ่นเอาหลักอ่าหลักร้อยไว้เอาหลักอ่าเด่นหลักร้อยเพิ่นอยู่ที่เจ็ดเนาะหรือว่าผู้ใดสิเอาศูนย์มาเสียบแทนก็ได้เด้อพี่น้อง เพราะว่าก็อ่าอาจารย์ยื่นลองให้เด่นศูนย์มาเนาะค่ะเอาเลยคันมักก็เอาลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ วิถ้าเด่นแปดชนก็เด่นตัวรองย้ายไพ่เลยเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางฝันเป็นจริงเด้ฝันเป็นจริงงวดที่แล้วเข่าหนึ่งสี่เด้พี่น้องงวดนี้เพิ่นบอกว่าอ่าศูนย์ห้า ศูนย์ห้าห้าสาม สามศูนย์เลขที่น่าจะมาคือศูนย์ห้ากับห้าสามของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ฝันเป็นจริงว่าซั่นพี่น้องเอาผู้ใดมักแนวทางฝันเป็นจริงก็แคปหน้าจอได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของเจหน่อยเนาะ เจหน่อยบอกว่าเลขเด่นอยู่ที่งวดนี้แลนหกเลยพี่น้องหก หก หก เจ็ด หก แปดและหกเก้า หกอีหยังก็ว่ากันไปเนาะจ้ะแต่ว่าเพิ่นบ่บอกว่าบนว่าล่างเนาะสำหรับแนวทางของเจหน่อยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี่พี่น้องแคปหน้าจอเลยเด้อค่ะยายให้เนาะค่ะยายไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะพี่น้องเนาะ สูตรนี้พี่น้องก็ มักคือกันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเลขหลายตัวเนี่ยเอาเอาตัวเด่นมาจับมัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ สูตรนี้นะคะน่าจะเป็นแนวทางบนเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอเลยเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอ่าแอดลิดเนาะพี่น้องแนวทางเพิ่นจับมัดหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมาให้แล้วเนาะค่ะอ่าแคปหน้าจอไปเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะหลักร้อยมีอยู่ที่ห้า สี่เก้าแปดหลักสิบศูนย์หนึ่งสองหลักหน่วยอยู่ที่สี่อ่าห้าแปดเนาะค่ะวิลอยก็ ชนกันหลายได้พี่น้องเลขเอาว่าไปตามสูตรมีสิทธิ์เบิ่นมีสิทธิ์หามได้เนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางของแอดลิดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นน่าจะเป็นหลักร้อยของแอดวิมลเนาะ หลักร้อยบนตัวเดียวแค้นๆคือห้าว่าสันพี่น้องเอาพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะมักกะคอยจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างเด่นหน่วยล่างว่าสั่นสองสูตรชนกันอยู่ที่เจ็ดนั่นพี่น้องเลขเจ็ดยายไพ่กะอ่าเจ็ดล่างยายไพ่กะเด่นคือกันได้พี่น้องเอาว่าไปตามสูตรกันผู้ใดมักเจ็ด คอมเมนต์เข้ามาค่ะพี่น้องค่ะพิจารณาเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะคอยจวดจาดน้ำเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางอ่าปิดท้ายด้วยแนวทางของอัน หน่วยล่างเนาะค่ะหน่วยล่างมังกรไม่ไล่เนาะงวดที่แล้วเก้าสี่ห้า เก้าสี่ห้าพี่น้องเก้าสี่ห้ามา มาสี่เนาะค่ะน้องงวดนี้ห้าศูนย์หนึ่งมาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นเอาพิจารณาได้ห้าศูนย์หนึ่งมาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพลินเนาะค่ะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนเนาะค่ะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า